ครับวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คนอยู่ร่วมกับดิน คนอยู่ร่วมกับแหล่งน้ำคนอยู่ร่วมกับป่าอย่างยั่งยืนนะครับ เมื่อดินเมื่อแหล่งน้ำเมื่อป่าฟื้นฟูกลับมามีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ความมั่นคงทางอาหารจะตามมาท่านสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ท่านช่วยถอดแมสออกหน่อยครับ
ได้ครับ
ท่านช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมหมอชลน่านครับ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วเป็นผู้แทนราษฎร จังหวัดน่านในเขตเลือกตั้งที่2เนี่ยนะครับซึ่งประกอบด้วยอำเภอเวียงสา นาน้อยนาหมื่นบ้านหลวงสันติสุขและแม่จริมนะครับแต่เวลาผม แนะนำตัว ในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยผมจะใช้คำว่าเป็นผู้แทนราษฎรจังหวัดน่านนะครับ แต่ว่าที่มาก็คือในเขตเลือกตั้งที่2ปัจจุบันก็เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับและก็ได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นผู้นำฝ่ายค้าน ในสภาผู้แทนราษฎรครับ
ครับ วิสัยทัศน์มุมมองเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้คนเราเนี่ยอยู่ร่วมกันกับดินกับแหล่งน้ำกับป่าให้เกิดความยั่งยืนเนี่ยท่านมีมุมมองยังไงบ้างครับเรื่องนี้ครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องวิสัยทัศน์หรือมุมมองเรื่องคนอยู่กับสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับ สำคัญที่สุดนะครับก็คือว่าคน ต้องอยู่กับสิ่งแวดล้อมได้และสิ่งแวดล้อมต้องอยู่กับคนได้
ครับ
ต่างฝ่ายต้อง อยู่ด้วยกันอย่างสมดุลนะครับนี่คือสิ่งที่ คาดหวังและมีความจำเป็นที่สุดหรือวิสัยทัศน์ที่เรามองไปข้างหน้า
ก็คือปัจจุบันนี้เนาะปัญหาการเสื่อมโทรมของสภาพดินแหล่งน้ำป่าเนี่ยเนาะมันไม่ใช่แค่ปัญหาเฉพาะจังหวัดน่านหรือว่า ระดับประเทศมันเป็นปัญหาระดับโลกอย่างเช่นประเทศอัฟกานิสถานอ่ะ จำเป็นที่จะต้องขายอวัยวะขายไตหรือว่าขาย ลูกเนาะเพื่อนำเงินมาจุนเจือครอบครัวเลี้ยงชีพเนาะ ก็คือเกี่ยวกับความมั่นคงทางด้านอาหารเนาะ ก็คือที่มาคุยก็คืออยากจะคุยเกี่ยวกับ การอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอ่ะแล้วก็การอยู่โดยไม่ต้องพึ่งพาเงินเป็นปัจจัยหลัก อย่างเช่นการทำปลูกผักสวนครัว ก็คือการปลูกผักเนี่ยอย่างเช่นปลูก ต้นมะกรูดหรือว่าสะเดาหรือว่าชะอมเนาะเราปลูกในฤดูฝนลงทีเดียวไม่ต้องรดน้ำก็คือฝนจะตกรดเองเนาะแล้วก็กินอย่างเช่นสะเดานี่กินเป็นชาติเลยเนาะ
ครับ
ก็คือลงแค่ครั้งเดียวอ่ะ
คือ
ถ้าทุกอย่างเนี่ยจะซื้อหมดเลยเนาะมันก็ไม่มีความมั่นคงทางอาหารเกิดขึ้นนะครับ
ครับ ครับ ถ้าเอาจุด เรื่องความมั่นคงทางอาหารมาเป็นตัวตั้งในการพูดภาพรวมเนี่ยนะ
ครับ
มันก็จะเป็นตัวอย่างที่ดี
ครับ
เป็นตัวอย่างที่ดีจะฉายภาพให้เห็นเลยว่าคน กับสิ่งแวดล้อมควรจะอยู่ ร่วมกันอย่างไร นะครับ วิธีคิด ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ 2-3 ทศวรรษหรือประมาณเนี่ยประมาณ 2-3 ทศวรรษที่มาเนี่ยนะครับ 30-40 ปีที่ผ่านมานะ มันอาจจะเป็นวิธีคิดของมนุษย์ที่ผิด
ครับ
คือใช้เงินเป็นตัวตั้ง
ครับใช่ครับ
ใช้เงินเป็นตัวตั้งในการดำรงชีพแม้กระทั่ง บ้านเราเองน่านเราเองเนี่ยก็ถูก วิธีคิดแบบนี้ กระหน่ำตีเข้ามานะครับคุณหมอไปลงพื้นที่เนี่ย เห็นเขาทำมาหากินจากวิถีชีวิตดั้งเดิมเราเนี่ยที่อาศัย นะครับสิ่งแวดล้อมที่เหมือนน้องยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ครับ
มาเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิต แต่มันเปลี่ยนไปยังไงครับเปลี่ยนไปแค่ว่า เมื่อก่อนเคยปลูกข้าวเมื่อก่อนเคยปลูกพืชผักสวนครัว
ครับ
เคยอาศัย สิ่งแวดล้อมที่มีอยู่เนี่ยอาศัยป่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต นะครับในการดำรงชีพ
ใช่ครับ
พอมีเรื่องกระแสเงินเข้ามาใช้เงินเป็นตัวตั้งปุ๊บ หันมาปลูก พืชเชิงเดี่ยว
พืชเชิงเดี่ยวข้าวโพดนะครับ
ปลูกข้าวโพดอย่างเดียว แล้วก็ตอบว่าปลูกข้าวโพดจะเป็นทุกอย่าง ในการดำรงชีวิตได้ไม่ต้องปลูกข้าวเอาข้าวโพดเอาเงินจากข้าวโพดไปซื้อข้าว
อืมครับ
ซึ่งวิธีคิดแบบนี้เนี่ยมันก็เลยเกิดภาพที่เหมือนพวกเราเห็นเนี่ยนะมีการขยายพื้นที่ปลูกข้าวโพดไปลุกล้ำ พื้นที่ป่านะครับ
ครับ
ภาพที่เกิดขึ้นมันก็เลย ไปทำลาย สิ่งแวดล้อมโดยอ้อมทางอ้อมนะครับเป็นการกระทำโดยตรงแต่ว่ามันก็ส่งผลกระทบ
ครับ
อันนี้คือภาพง่ายๆเนี่ยนั่นคือวิธีคิดที่ผิด เป็นวิธีคิดที่ผิด ถ้าจะกลับมาว่า เอาเรื่องของ อาหารเนี่ยนะครับมาเป็นตัวตั้งปุ๊บมันก็เลยจะเป็นมุมมองที่จะทำให้ทุกอย่างกลับมาเฮ้ยทำไม
ครับ
เราไม่ดำรงวิถีชีวิตที่มันสอดรับสอดคล้องกับ ความเป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับ
ครับ
กับสภาพแวดล้อมในปัจจุบันนั้น เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ เริ่มแรกก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ละทุกคนต้องกลับมามองและกลับมาคิดใหม่นะในมุมที่น้องตั้งว่า เรื่องของ อาหารโลกนะครับ
ครับ
ที่น้องพูดมาถึงเนี่ยมันก็เลยก็ต้องมาตั้งต้นวิธีคิดกันใหม่นะครับ
นี่คือผมมาเจอท่านเนาะวันนี้เนาะผมจะขอถามเจาะเป็นข้อๆเลยเนาะ
ครับ ได้เลยครับ
ก็คือในเมืองน่านเนี่ยเนาะปัจจุบันก็คือจะมีทางชมรมที่ช่วยในด้านนี้เนาะก็คือจะมีชมรมคนรักดินน้ำป่าน่านเนาะ
ครับ
ที่เข้ามา ส่งเสริมสนับสนุนทางด้านนี้เนาะ
ครับ
เรื่องแรกเนาะผมจะเอาเป็นข้อๆเรื่องดินแหล่งน้ำป่าเนาะ
ครับ
เรื่องแรกเรื่องดินเนี่ยก็คืออยากให้ส่งทางภาครัฐเนาะส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการปรับปรุงบำรุงดินที่เสื่อมโทรม เช่นโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับ
ครับ
แล้วก็อารยเกษตรการบ่มดิน
ครับ
ศาสตร์พระราชาคือให้ความรู้ทุกชุมชนทุกครัวเรือนเนี่ยอย่างเช่นการทำผักสวนครัวเนี่ยเนาะเราก็ต้องมีความรู้ว่าเราจะปลูกผักเนี่ยเราจะปลูกยังไงให้มันงอกงามก็คือต้องมีดินที่อุดมสมบูรณ์ก่อนนะครับ
ครับ ครับ อืม ถูก ถูก
ท่านคิดยังไงบ้างครับเรื่องนี้ครับเรื่องดินเนี่ย
เอาเรื่องดินเป็นตัวตั้งนะ
ครับ
ก่อนที่จะมาเรื่องดินเนี่ย
ถามเป็นข้อๆเลยเนาะ ครับ
คุณหมอต้องขอบคุณที่มี องค์กรที่เป็นลักษณะไม่ใช่ภาครัฐนะเป็นเอกชน
ครับ
เป็นองค์กรเอกชนที่ จัดตั้งตัวเองขึ้นมารองรับเรื่องป่าดินน้ำเนี่ยนะครับอันนี้ถือว่าดีมาก
ครับ
เมื่อกี้พูดถึงการเปลี่ยนวิธีคิดใช่ไหมครับ
ครับ
การเปลี่ยนวิธีคิดของคนเนี่ยถ้าเปลี่ยนโดยการบอกเล่าบอกกล่าวไม่มีการปฏิบัติเนี่ยมันเปลี่ยนยาก
ครับ
เพราะฉะนั้นองค์กรแบบนี้นะครับหน่วยงานภาครัฐก็ดีภาคประชาชนก็ดีองค์กรเอกชนก็ดีนะครับมาช่วยกันเปลี่ยนวิธีคิดโดยการทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง
อืมครับ
อันนี้ถือว่าดีมาก นะครับถือว่าดีมากเพราะฉะนั้นโครงการต่างๆที่ทำเช่นเรื่องดินเนี่ย ถ้าคุณจะอยู่กับดินใช้ประโยชน์จากดินให้เกิดประโยชน์สุดเนี่ยภาครัฐเขาก็พยายามทำเต็มที่นะ
ครับ
อย่างกรมพัฒนาที่ดินเนี่ย
ครับ
คุณหมอรู้ ซึ่งพอสมควรเพราะเพื่อนเป็นอดีตผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาที่ดิน
ครับ
เขาก็มาเล่าให้ฟังตลอดพยายามทำทุกมิติแต่ว่ามันไม่ค่อยได้ผล สังเกตภาครัฐทำกับภาคประชาชนเนี่ยไม่ค่อยได้ผล
ครับ ครับ
ถ้ามีองค์กรเอกชนเข้ามารองรับมาช่วยร่วมคิดร่วมทำแบบมีส่วนร่วมเนี่ยนะครับ
ครับ
มันจะเกิดวิธีการวิธีคิดที่จะทำให้ได้ผลมากขึ้นเปลี่ยนวิธีคิดได้ผลมากเพราะฉะนั้นเนี่ย โครงการต่างๆเนี่ย ถ้าภาครัฐจะทำการเปลี่ยนนะครับหรือปรับเปลี่ยน เรื่องดินให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยนะครับ มันต้องมีกระบวนการการมีส่วนร่วมและเกิดการทำจริงโคกหนองนาโมเดลนี่ก็เป็นโมเดลหนึ่ง
ครับ
โครงการปรับเปลี่ยนหน้าดินอย่างนโยบายปรับเปลี่ยนหน้าดินของพรรคเพื่อไทยที่เลยเสนอไปนะครับเสียดายว่าเราไม่ได้เป็นรัฐบาลโครงการปรับเปลี่ยนหน้าดินเนี่ย เรามีกองทุนปรับเปลี่ยนหน้าดินให้
อืมครับ
สมมติถ้าภาคการเมืองทำจริงภาครัฐทำจริงนะครับอาศัยการมีส่วนร่วมจริงๆเนี่ย เน้นลงไปเนี่ยว่าเฮ้ยดินขนาดนี้มันไม่มีประโยชน์นะคุณปลูกข้าวนะคุณแพ้เวียดนามเวียดนามได้เป็นพัน
ครับ
คุณได้600ต่อไร่เนี่ยมันคืออะไร
อืมครับ
มันคือดิน ใช่ไหมครับดินคือปุ๋ยไอ้ปัจจัยการผลิตตรงนี้มันสำคัญก็เลยมีความจำเป็นต้องให้ความสำคัญมาก
ครับ
เรื่องดินเนี่ยเห็นด้วยเลยต้องให้ความสำคัญแต่การให้ความสำคัญเนี่ยต้องทั้งเชิงนโยบาย การนำสู่นโยบายสู่ปฏิบัติและก็ภาคประชาชนที่มารองรับต้องมีส่วนร่วมและเห็นภาพชัด
ครับ
ว่าฉันต้องเปลี่ยนแล้วนะ
ครับคือ
ฉันต้องทำแล้ว
ครับคืออย่างบางครัวเรือนเนาะบอกให้ทำการเกษตรนี่เนาะก็คือแบบไม่มีเวลาเนาะก็คือทำผักพืชผักสวนครัวก็บอกไม่มีเวลาอย่างเช่นเราปลูกสะเดาแบบนี้เนาะครับเนาะเราขุดหลุมปลูกในฤดูฝนอะแล้วก็ให้ฝนตกรดเอาเนาะก็เก็บกินได้จนตายนะครับเนาะ
ถูก ใช่
ก็คืออยากจะให้ทางภาครัฐเนี่ยส่งเสริมเกี่ยวกับพันธุ์พืชจากทั่วโลกอะที่มีความเหมาะสมกับสภาพอากาศในประเทศไทยอย่างเช่นสะเดาหรือว่าชะอมแบบเนี้ยแบบว่าปลูกทีเดียวแล้วกินไปนานๆเนี่ยครับ
ถูก ถูก
ครับ
ถูกอันนี้ควรนะครับมันก็เป็นการเพียงแต่ย้อนวิถีเดิมดั้งเดิม เมื่อก่อนเราอุดมสมบูรณ์เพราะเราอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับมีธรรมชาติมีสิ่งแวดล้อมมี
ครับ
คนที่เข้าใจแล้วก็พยายาม ใช้ความเป็นธรรมชาติตรงนั้นให้เกิดประโยชน์
ครับ
แต่ว่าพอคนรุ่นหลังๆเนี่ยมองไม่เห็น
อืมครับ
พอมองไม่เห็นปุ๊บมันก็ถูกทำลายไปละเลยไป มองว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่แบบ ไม่สามารถช่วยวิถีการดำรงชีวิตเขาได้เขามองไปหาเงินเป็นหลัก
ครับ
มันก็เลยถูกทำลายเพราะฉะนั้นเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยต้องสนับสนุนส่งเสริมให้สอดคล้องให้เหมาะสม
ครับ แล้วก็เรื่องที่สองก็คือเรื่องแหล่งน้ำเนาะก็คือผมเคยไปคุยกับประมงจังหวัดอะพิชยพรเตียเจริญวงศ์เนาะก็คืองบประมาณก็คือแต่ละจังหวัดเนาะจะมีกรมประมงศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดอยู่หนึ่งแห่ง
นะครับ ครับ อืม อืม อืม
แล้วก็งบประมาณที่มาสนับสนุนนี่ก็จะไม่เพียงพอแล้วก็อย่างเช่นผมอยู่ต่างอำเภอเนาะอยู่ท่าวังผาแบบนี้จะมาที่อำเภอเวียงสามาขอพันธุ์ปลามันก็ไกลเนาะก็คือแต่ละชุมชนก็จะไม่ค่อยมาขอเนาะไกลๆเนาะก็คือจะมีชุมชนในบริเวณใกล้ๆอะที่ขอพันธุ์ปลา
อืม อืม
ผมก็เลยอยากจะให้จัดตั้งศูนย์เพาะขยายพันธุ์ปลาระดับตำบลน่ะ แล้วก็ปล่อยคืนพันธุ์ปลาเนี่ยคืนแหล่งน้ำธรรมชาติแล้วก็ปล่อยพันธุ์ปลาเนี่ยให้กับกลุ่มเกษตรกรที่มีสระมีอะไรแบบนี้ครับ เพื่อให้มีความมั่นคงทางด้านอาหารแล้วก็คัดเลือกสายพันธุ์ปลาจากทั่วโลกอะครับที่โตไวแล้วก็เนื้อเยอะแล้วก็แพร่พันธุ์ได้เร็ว
อืม อืม
ให้กับมาลงในประเทศเราเนี่ยเนาะ
อืม
ให้แบบมีความมั่นคงทางอาหารเกิดขึ้นครับ
ครับ ครับ
ท่านมีมุมมองยังไงบ้างครับเรื่องนี้ครับ
ถ้าทำได้จะเป็นเรื่องที่ดีมากคืออย่างนี้ เหตุที่เราไม่ประสบผลสำเร็จเนี่ยเมื่อกี้น้องยกตัวอย่างว่าเรามีศูนย์เพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดใช่ไหมครับ
ครับ
ของกรมประมงเรา แล้วทำไมว่าพี่น้องประชาชนเขาไม่ค่อยสนใจ หรือมีเขาไม่มี ผลประโยชน์ หรือการขยายแพร่พันธุ์เนี่ยน้อยมาก
ครับ
นะครับ เอาละภาพใหญ่ก็คือว่าทุกคนมุ่งไปหาเงินละก็เลยทิ้งพวกนี้ไป นะครับสองเนี่ยวิธีการกระบวนการที่ใช้อยู่เนี่ยมันไม่มี แรงผลักหรือแรงจูงใจให้คนเข้ามาสนใจ
ครับ
ถ้ามันมีการดำเนินการที่เป็นรูปธรรมชัดเจนเนี่ยนะครับ
ครับ
มีการสร้างงานสร้างรายได้จากการเพาะพันธุ์จากการเลี้ยงปลาจากการปล่อยปลาลงสู่แม่น้ำมีปลาอุดมสมบูรณ์เนี่ย
อืม ครับ
ถ้าสามารถส่งเสริมและทำให้ชาวบ้านเห็นประโยชน์ตรงนี้ได้เนี่ยเขาจะมาเอง
อืมครับ
คุณหมอยกตัวอย่างหนึ่งนะ
ครับ
ตัวอย่างนี้เนี่ย มันจะไม่ค่อยเกี่ยวกับปลาเท่าไหร่แต่มันก็เป็นเหมือนกับปลา
ครับ
คือศูนย์เพาะพันธุ์ปลาเนี่ยเอาเรื่องศูนย์เพาะพันธุ์ปลาดีกว่าไม่เอาตัวอย่างนั้น
ครับ
ก็ ถามว่าใครทำ ชาวบ้านทำไหม
ไม่ เป็นเจ้าหน้าที่รัฐกรมประมงใช่ไหมทำ
ก็นี่ไงครับ
ครับ
ก็เมื่อเจ้าหน้าที่รัฐทำเนี่ยชาวบ้านก็บอกเฮ้ยไม่ใช่ของฉัน
ครับ
จะทำอย่างไรให้ชาวบ้านเนี่ยหรือกลุ่มชาวบ้านเนี่ย เขาสามารถที่จะมีส่วนร่วมในการเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ปลาได้และทำเป็นอาชีพ
อืมครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
สอง เมื่อชาวบ้านเขาทำเขามีส่วนร่วมเขามีรายได้จากการเพาะพันธุ์ขยายเป็นอาชีพแล้วเนี่ยเขาก็ไปเลี้ยง เขาก็ได้อาชีพจากการเลี้ยงปลาขายปลาได้อีก หรือปล่อยปลาลงสู่แม่น้ำอีก แค่วงจรแค่นี้เราต้องแก้
ครับ
ตราบใดที่คุณยังอยู่ตรงนี้ อย่างน้องบอกว่าจะมีศูนย์ระดับตำบลไหม
ครับ
ทำเป็นเครือข่ายวิสาหกิจทำเป็น วิสาหกิจเพื่อสังคม มารองรับนะ รับรองไอ้นี่แค่เพียงแต่ให้ องค์ความรู้ให้มุมทางวิชาการ
ครับ
สนับสนุนเขาเท่านั้นเองเขาไปทำเอง ต้องเปลี่ยน วิธีคิดตรงนี้แล้วก็ลงอย่างที่น้องว่าเนี่ย
ครับ
เป็นทำเป็นลักษณะกลุ่มเขาเรียกเป็นบริหารเชิงพื้นที่ขึ้นมา
ครับ
เอาประเด็นเข้าไปประเด็นบริหารเชิงประเด็นก็คือเรื่องเพาะพันธุ์ปลา ให้เขามีกลุ่มรองรับ
ครับ
แล้วก็ให้ทำเห็นเขาเห็นได้ชัดเจนว่าเฮ้ยเมื่อเขาเป็นกลุ่มเพาะพันธุ์ ปลาเนี่ยเขาได้อะไร
ครับ
รัฐต้องไปสนับสนุนตรงนี้ แทนที่จะมาเลี้ยงปลาเอง
ครับ
มาทำบ่อปลาเอง ใช่ไหมครับ
ครับ
หรือแม้แต่บ่อปลาตรงนี้ เขาเอากลุ่มเข้ามาดิ
ครับ
รัฐเข้ามาดูแค่ดูแลกำกับ
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ คือเรื่องความมั่นคงอาหารเนาะมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะอย่างเช่นประเทศอัฟกานิสถานเนี่ยจำเป็นที่จะต้องขายไตขายอวัยวะเนาะหรือว่าขายลูกเนี่ย
ครับ ใช่
เพื่อเอาเงินมาจุนเจือครอบครัวเหมือนประเทศไทยอะอย่างเช่นเศรษฐกิจไม่ดีอะลูกแม่จะต้องไปขโมยอาหารขโมยขนมมาให้ลูกกินเนาะ หรือว่าสิ่งที่ตามมาของภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนาะก็คือ การก่ออาชญากรรมเนาะ
ถูก
เพื่อนำมาเงินมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเนาะ
ครับ ครับ
มันเป็นปัญหาที่ไม่ใช่ไกลไกลเนาะท่านเนาะ
ใช่
แล้ว
คือถ้าน้องพูดอย่างนี้เนี่ยภาพปัจจุบันมันเป็นอย่างนั้นนี่คือข้อเท็จจริงนะครับ
ครับ
มันสุ่มเสี่ยงมากต่อเรื่องความมั่นคงทางด้านอาหาร เพราะทุกคนหวังว่าจะไปหาเงินแล้วก็มาซื้ออาหาร
ใช่ครับ ครับ
นะครับ แล้วไม่ส่งเสริมกระบวนการผลิตที่ถูกต้อง ไม่ส่งเสริมการผลิตที่ถูกต้อง
ครับ
มันตกในวงจรของ ทุนใหญ่เนี่ย ไปครอบงำหมด คนผลิตก็รับจ้างผลิต
ครับ
แทนที่จะสร้างเสริมให้เขา ผลิตอย่างมีคุณภาพนะครับ แล้วเขาเองสามารถเลี้ยงตัวเองได้
ครับ
จากเป็นผู้ผลิตหลัก ไม่ใช่ผู้รับจ้างผลิตเนี่ยนะครับ แล้วใช้กลไกการตลาดให้มันสอดรับสอดคล้องถ้ากระบวนการมันเป็นอย่างนี้นะครับ ความมั่นคงทางอาหารจะสูงเพราะว่าเขารู้ว่าเขาจะผลิตอะไรให้สอดรับสอดคล้องกับวิถีชีวิตเขา
หมอชลน่านนี่พี่หมอนี่เป็นคนเมืองน่านโดยกำเนิดหรือเปล่า
โดยกำเนิดครับ
ก็คือสมัยแต่ก่อนนี่พี่หมอเป็นเหมือนผมไหมก็คือน้ำนี่ไม่ได้ซื้อกินนะ ก็คือจะกินน้ำบ่อหรือว่าแม่น้ำเราไปกินข้างๆแม่น้ำ
ถูก ถูก เรามีน้ำสะอาดเรามีบ่อน้ำแค่บ่อน้ำตื้นที่เราขุดตามหมู่บ้านนี่ก็สะอาดแล้ว
ครับ แต่ปัจจุบันนี้ต้องซื้อน้ำทุกเดือนนะครับเนาะ
แพงมาก
ครับ
แพงมาก นั่นก็คือ วิถีที่มันเปลี่ยนไปนะครับเอาละว่าเมื่อ เหตุการณ์มันมาอย่างนี้แหล่งน้ำไม่สะอาดแหล่งน้ำสกปรกไม่มีน้ำสะอาดนะครับมันก็ต้องมีกระบวนการที่จะต้องไปทำให้น้ำสะอาดก็เป็นต้นทุนไปอีก
ครับใช่ครับ
ก็ต้องลงผลิตน้ำ
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
งั้นการที่จะฟื้นกลับไปให้ว่าแหล่งน้ำ
อืม
ต้นทุนแหล่งน้ำธรรมชาติมันสะอาดเนี่ยมันก็ต้องช่วยทำ
ครับ
มันก็ต้องช่วยทำใช่ไหมครับ และ ต้นทุนการผลิตน้ำเนี่ยจะทำยังไงให้มันราคามันถูก
อืมครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็ได้น้ำสะอาด
ครับผมเคยไป ถ่ายทำอันนี้เนาะที่บ่อเกลือนะเขาจะไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับเขาจะใช้เกลือผสมกับผงซักฟอกอะแล้วพ่นฆ่าหญ้าหรือว่าง่ายๆก็คือใช้เครื่องตัดอะ
อือฮึ
ก็คือน้ำนี่จะสะอาดมากเลยนะที่บ่อเกลือบ้านบ่อหลวงอะไรพวกเนี้ยห้วยโทน
ก็นี่คือวิถีไงที่เขาบอกว่าจะทำยังไงให้กลับไปยังมิติเดิมที่บอกว่าเมื่อก่อนเรามั่นใจว่าแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยนะครับ
ครับ
มันจะเป็นน้ำซึมน้ำซับน้ำที่เก็บไว้ ตามแม่น้ำลำธารอะไรต่างๆทั้งน้ำหน้าดินน้ำผิวดินน้ำใต้ดินเนี่ยแหละครับ
ครับ ครับ
มันเป็นน้ำสะอาดได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย น้ำ ผิวดินเนี่ย ทุกคนไม่มีความเชื่อมั่นเพราะว่าวัดค่า สิ่งปนเปื้อนเนี่ยยาฆ่าแมลงสารโลหะหนักสารพิษสูงมากสูงมากไอ้ปลาที่เรากินเนี่ยทุกวันนะจับมาดูเนี่ยมาตรวจดูเนี่ยพบ
ครับ มีสารพิษเนาะ
มีสารโลหะหนักมี อะไรปนเปื้อนเข้าไปเยอะมากอันนี้คือวิถีที่มันเกิดจาก วิถีการทำการเกษตรแบบหวังทุนหวังเงินเนี่ยนะมันทำให้เปลี่ยนมันต้องกลับไป
ครับ
พอกลับไปปุ๊บเนี่ยก็ต้องมีวิธีการรองรับ คือกระบวนการของการมีส่วนร่วมการปรับวิธีคิดที่เราพูดแต่แรกนะครับ
ครับ
ถ้าเห็นภาพว่า คุณได้ตังค์ถ้าคุณอยู่พื้นบ้านคุณได้เงิน10 บาทกับคุณเล่เหเร่ร่อนออกไปทำงานข้างนอกได้เงิน100 บาทอันนี้มีค่ากว่า
ไปต่างจังหวัดไหนจะค่าเช่าที่พักค่าอาหารค่าน้ำทุกอย่างนะค่าไฟฟ้าเนาะท่านเนาะ
ถูก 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 ที่สำคัญที่สุดคือทำลายมิติเชิงสังคม
อืม
เพราะฉะนั้นเห็นด้วยอย่างยิ่งต้องกลับมานะครับจะทำยังไง
ครับ
เนี่ยก็ต้องช่วยกันที่จะฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม
อืมครับ
นะครับแทนที่เราจะเก็บน้ำไว้ตาม บ่อตามสระที่ขุดไว้โดยที่ไม่มีต้นไม้เลยเนี่ยทำไมเราไม่ให้ต้นไม้เป็นตัวเก็บน้ำคิดเหมือนดั้งเดิมใช่ไหม
ครับท่านครับ ครับ ครับอีกเรื่องสุดท้ายเนาะเรื่องป่านะครับเนาะ
ครับ ครับ
ก็คือการให้ความรู้ให้คนอยู่ร่วมกันกับป่าอย่างยั่งยืน
อืม
ให้ป่าเป็นแหล่งอาหาร
อืม
ก็คือให้ชาวบ้านเนี่ยหาเห็ดหาหน่อไม้หามดแดงเป็นทำเป็นป่าเศรษฐกิจท่านมีมุมมองเป็นไงบ้างครับให้คนอยู่ร่วมกับป่าเนี่ยให้เกิดความยั่งยืนเนี่ยครับ
ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ คนอยู่กับป่าได้ป่าอยู่กับคนได้ นะครับ
ครับ
ต้องดำเนินการ วิธีทำเรื่องนี้เนี่ย นโยบายภาครัฐต้องชัดมาก นะครับ นโยบายภาครัฐต้องชัดในแง่ที่ให้เขา เป็นคนสามารถดูแลรักษาป่าได้
อืม
และเขาสามารถใช้ประโยชน์กับป่าได้
ครับ
แต่ขณะนี้ไม่ใช่ ห้ามแตะห้ามยุ่ง
อืมครับ
มันก็เลยเกิดเฮ้ยอันนี้ของรัฐเนี่ยนี่ไม่ใช่ของผมก็เกิดการ ป่าอ้างสิทธิ์
อืมครับ
ฉันมีสิทธิ์ทำมาหากินฉันก็ลุกล้ำเข้าไป
อืม
ฉันก็เข้าไปหามาหากินรัฐก็บอกคุณลุกล้ำ
อืม
มันก็เกิดคดีความกันเยอะแยะไปหมดอันนี้มันต้องปรับว่าอันไหนที่จะเป็นป่าที่ชุมชน
อืมครับ
อันไหนเป็นป่าอนุรักษ์ให้มันชัดเราเคยเสนอกฎหมายป่าชุมชนไปแต่ใช้ไม่ได้
อืม
เพราะว่าในเนื้อกฎหมายชุมชนไม่ใช่กฎหมายไม่ใช่ป่าชุมชนจริง
อืมครับ
คือต้องดูว่าชุมชนเขาจะไปมีส่วนร่วมอย่างไรนะครับไม่ใช่เอาตัวป่าเป็นตัวตั้ง
ครับ
คุณไม่สามารถ จะเอาคนออกจากป่าได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
คุณเคยทดลองวิธีการนี้มากเลยไล่คนออกจากป่า มาอยู่ป่ากลางมาจัดบ้านจัดพื้นที่จัดสรรให้ ทุกหลังจากนั้นแค่5 ปี 10 ปีก็กลับขึ้นไปอยู่เหมือนเดิม
อืม
ทำอย่างไรที่คุณเมื่อเขาอยู่วิถีชีวิตดั้งเดิมเขาอยู่ตรงนั้นน่ะทำไมไม่ใช้เขาตรงนั้นให้อยู่กับป่า
อืม
รักษาป่า
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
บนบริบทว่าคุณอยู่ได้ป่าอยู่ได้นะมีมาตรวัดชัดเจนเลย
อืม ครับ ท่านครับ
เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่กับการรักษาป่าได้นะ
ครับ
ยกตัวอย่างว่าอ่ะ น้องดูแลต้นไม้10 ต้น
ครับ
ต้นไม้นี่ของหลวงของชาตินะของคนทุกคนนะ
ครับ
แต่คุณเป็นคนดูแลนะคุณก็สามารถวัดวงรอบออกมาเป็น ค่าใช้จ่ายได้
อืม
คืน
ครับ
ไม่จำเป็นต้องให้ทำให้ข้าวโพด แค่คุณทำให้ป่าเขียวชอุ่มเนี่ย นะครับ เขียวชอุ่มอยู่ตลอดปีเนี่ย เรามีรายได้จาก
แหล่งอาหารนะครับเนาะ
การเก็บ ถูกคุณก็คืนกำไรคืนรายได้ให้กับชาวบ้าน แลกกับการตัด ไม้ทำลายป่าที่คุณบอกเขาตัดไม้ทำลายเขาจะต้องทำมาหากินน่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับจัดสรรที่เป็นประโยชน์ นะครับ แล้วก็วิธีผู้ที่เปิดไอ้ผู้ที่ปลูกเนี่ยมันก็สอดคล้องกับวิถีป่า มันอยู่ด้วยกันได้ถ้าทำจริงๆทำไมจะทำไม่ได้แต่อย่าตัดเสื้อโหล ความหมายคืออย่าสั่งเอามาเป็นทีเดียวมันต้องดูเป็นจุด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 ไปครับต้องตัดเสื้อเฉพาะตัวที่เขาบอก
อืม เป็นจุดนะครับเนาะอืม
tailor-made บ้านปางเป๋ยกับ บ้านน้ำเคิมต่างกัน ใช่ไหมครับ
ครับ
ต้องวางเป้าเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดถ้าจะทำตรงนี้ได้เนี่ยหนึ่งคนในพื้นที่ต้องมีส่วนร่วมสองท้องถิ่นต้องเข้าไปดู สามตัวรัฐเองต้องฉากออกพอสมควรกำกับดูแลอย่างเดียว
อืมครับ
นะครับ
ครับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณท่าน หมอชลน่านศรีแก้วนะครับ หัวหน้าพรรคฝ่ายค้านเนาะพรรคเพื่อไทยประจำจังหวัดน่านนะครับเนาะที่มาถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับ เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคนอยู่ร่วมกับดินกับแหล่งน้ำกับป่าอย่างยั่งยืนนะครับ แล้วก็มุมมองด้านการเมืองเนาะของประเทศไทยท่านขอบคุณมาก
ครับ